ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ค้าปลาหมึกย่างละไมนะคะ อยู่หลังแบงก์กรุงเทพสาขาพระประชัยค่ะตรงแถวแถวโรงพยาบาลกลางของเราก็คือปลาหมึกจะเน้นความสด แล้วก็น้ำจิ้มเราก็มะนาวล้วนๆค่ะ ของเราไม่มีไม่ไม่ใช้น้ำมะนาวขวดนะคะ ของเราใหม่วันต่อวัน ไม่มีน้ำจิ้มเก่าไม่มีเอามาใช้ใหม่ค่ะ ไม่เคยใช้ของเก่าเลย ราคาก็มีตั้งแต่ร้อยร้อยถึงร้อยแปดสิบอันนี้ร้อยห้าสิบ ร้อยหนึ่งแล้วก็แปดสิบ แปดสิบ อันนี้ยี่สิบจ้ะ นี่เป็นคอปลาหมึก บางคนเรียกคอบางคนเรียกคางแต่เรียกไม่เหมือนกันแต่ละร้าน บางคนก็เรียกเนื้อปลาหมึก แต่ของเราตัวนี้จะสดมากความสดคือสดค่ะ รับประกันความสด เราล้างเองทำเองขายไม้ละแปดสิบบาท บางคนเขาจะบอกว่าเออแพง แต่ขาประจำโทรมาก็คือ คนละห้าไม้ ตัวบางคนก็ ตัวสิบไม้อะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ไม่นอน แต่ขาประจำเราเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมค่ะ เอาเลยพี่เลือกเลย นอกจากปลาหมึกแล้วก็มีลูกชิ้นหมูนะคะ ลูกชิ้นหมูแล้วก็ไส้กรอกแดง ลูกชิ้นปลาไส้กรอกลมควันหนังกรอบไส้กรอกอีสาน คือนี่ลูกชิ้นลูกหมูลูกใหญ่ ไก่สาหร่าย แล้วก็ชีสลูกชีสเต้าหู้ปลาเต้าหู้หมู คือทุกอย่างคือคุณภาพดีหมดอะค่ะ โอเคใช้ได้หมดทุกอย่าง เราใช้เกรดดีอย่างดีค่ะ ขายตรงนี้จาก สิบเอ็ดโมงไปถึงบ่ายโมงกว่าๆส่วนมากจะจะไปสามโมงอะค่ะ บ่ายสามโมงจะย้ายออกไปนู้น ย้ายไปหน้าสน.พระประชัยค่ะ เยื้องเยื้องสน.พระประชัย ถ้าหมดตรงนี้ก็คือหมดเลย
อร่อยครับน้ำจิ้มอร่อยปลาหมึกเขาสดดีครับไข่ปลาหมึกอย่างนี้เลยครับชั้นหนึ่งก็ลูกชิ้นก็อร่อยทุกอย่างนะครับลูกชิ้นหมูไส้กรอกชีสหนังกรอบก็อร่อยตลาดเสือป่าต้องปลาหมึกร้านนี้เท่านั้นนะครับอร่อย
ค่ะ ก็อร่อยค่ะ น้ำจิ้มเขาอร่อยดีค่ะรสเด็ดค่ะ แซ่บมากเลยค่ะรสเด็ดมากค่ะปลาหมึกก็นุ่มดีค่ะไม่เหนียวค่ะ ก็โอเคค่ะสดดีค่ะ
ร้านนี้นะครับเป็นร้านเก่าแก่นะครับอยู่ที่หลังแบงก์กรุงเทพเสือป่าน้ำจิ้มนี่คือรสชาติดีนะครับมีกระเทียมกระเทียมสดด้วยนะครับผมกินตั้งออยู่ด้วยกันมาตั้งตั้งนานแล้วนะครับรสชาติอร่อยครับรสชาติเหมือนเดิมนะครับรสชาติเหมือนเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับปลาหมึกก็เอามาสดๆวันวันต่อวันนะครับอ๋อผมชอบกินปลาหมึกเป็นตัวครับแล้วก็ไข่ปลาหมึกครับผมอันนี้อร่อยครับรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนมากก็จะซื้อแบบว่าลูกชิ้นหมูบ้างนะคะไส้กรอกแดงบ้างแล้วก็ปลาหมึกปลาหมึกเอ็นปลาหมึกเอ็นแก้วปลาหมึกอะค่ะ อร่อยคือของเขาสดดีอะนะคะของเขามีคุณภาพน้ำจิ้มแล้วเขาของเขาก็อร่อยจริงเปรี้ยวเปรี้ยวนำนะคะเผ็ดตามหวานตามนิดเป็นเป็นน้ำจิ้มที่ชอบอยู่แล้วเออคือรสชาติอย่างเงี้ยค่ะน้ำจิ้มที่ไหนก็คือสู้ไม่ได้อะ <chuckles>
ผมเป็นลูกค้าเข้ามา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับผมแถวนี้นะในย่านนี้เยาวราชนี่นะฮะที่นี่ร้านนี้เขาอร่อยครับน้ำจิ้มก็อร่อยรสชาติเข้มข้นกินแล้วติดใจคนกินแล้วผ่านไปผ่านมาก็ต้องมาไปที่ไหนก็ต้องแวะแวะมาที่นี่ครับแวะมาซื้อประจำราคาไม่แพงนะฮะ
ปลาหมึกร้านนี้นะคะรสเด็ดน้ำจิ้มค่ะปลาหมึกก็สดนะคะไม่มีกลิ่นคาวนะคะปิ้งกำลังดีไม่เหนียวสำหรับเรานะแต่ถ้าแก่กว่านั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคนะคะค่ะ
ร้านละไมปลาหมึกย่างร้านนี้ผมกินมาสามสิบกว่าปีแล้วครับจุดเด่นที่ผมสัมผัสได้คือแม่ค้าเอาใจใส่ลูกค้ามากผมขอให้ย่างปลาหมึกแบบแห้งๆแม่ค้าก็ย่างแห้งตามใจเราตัวปลาหมึกนะครับแม่ค้าจะย่างตามออเดอร์ย่างตามที่ลูกค้าต้องการแล้วทีเด็ดของร้านละไมปลาหมึกย่างเนี่ยคือน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเนี่ยมีทั้งแบบเผ็ดซีฟู้ดเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีแบบหวานซึ่งจะ mix กันก็ได้นะครับทั้งสองอย่างจะเอาเปรี้ยวนำหรือจะเอาหวานนำแจ้งทางละไมแม่ค้าปลาหมึกย่างได้เลยเอาใจใส่ลูกค้าดีมากๆครับและปลาหมึกเนี่ยสดสะอาดแล้วก็ของใหม่วันต่อวันมะนาวนี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเป็นมะนาวคั้นสดคือกินแล้วมีความสุขนะครับและที่สำคัญก็คือราคาครับราคาเนี่ยเป็นมิตรมากๆไม่แพงดูเดือดนะครับร้านนี้ผมอยู่เยาวราชมาสามสิบกว่าปีกินปลาหมึกร้านละไมเนี่ยครับสามร้านจะอยู่ใกล้ๆกันครับมีละไมปลาหมึกย่างแล้วก็มาวันบัตรหมูปิ้งบัตรคิวรอนานหน่อย สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็มีร้านขนมบกเกี้ยไหหลำโบราณมีโอกาสผ่านมาแวะนะครับ อร่อยกินแล้วประทับใจขอเรียนเชิญนะครับมาแล้วถูกใจไม่ผิดหวัง
ก็เชิญชวนลูกค้านะคะ ทุกคนทุกทุกคนที่ที่ที่เป็นหน้าใหม่อะค่ะ แต่หน้าเก่านี่เราไอ้นี่อยู่แล้วลูกค้าดีทุกคนคนเก่า โอเคสุดยอดของเขาที่เขามาซื้อเราทุกวัน แต่คนใหม่ที่ยังไม่เคยลองก็อยากจะชวนนะคะ ว่าของเรามันจะเหมือนที่อื่นไหม จะอร่อยเหมือนเขาพูดไหม ก็เชิญชวนค่ะ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สอง สี่ สี่ หก หก ค่ะ ขอบคุณนะคะ